ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะว่า ถ้าเป็นคลิปเมลอนเพกาปกติอ่ะ มันจะไม่มีหน้าปกที่หรูๆแบบนั้น แต่ถ้ามีคลิปผจญภัยหรือประวัติอะไรก็ตามหรืออะไรก็ไม่รู้ มันก็จะมีหน้าปกแบบสวยๆ ให้บอกแตงโมจะบอกอะไรนะ ตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่บอกแตงโมพูดนะ ผมพูดเอง ตรงนี้คือมันมืดโคตรๆตอนตี 3แต่ผมไม่อยากปรับแสงเดี๋ยวมองไม่เห็นเว้ย เอ้ย ปรับแสงนิดหน่อยดีกว่าอะจึบ ใช้ตี 3 13โห ยังกับผีเน่วอะ เราจะมาล่าท้าผีกัน นี่คือป่า ไม่สิ สถานที่ร้าง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร ติดแสงให้กับทุกคน เอาละ ส่องกันเลย ช่องดิช่อง โอเค เราต้องไปทางนู้นแหละ ได้ครับ เออจะกลัวมากเลย จะกลัวทำเป๊ะอะไรไม่มีจริงซะหน่อยผีอะ ได้ครับ ได้ ได้ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะจะบอกอะไรนะแอปเปิลเป็นคนที่กลัวผีสุดๆ ฮะ อะไรอะแกล้งเป็นผีดีกว่า เฮ้ย อะไรอะผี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 ไม่นะมันหายไปแล้ว มันอยู่ตรงนี้เว้ย ฮ่าฮ่าฉันใช้เครื่องวาร์ปเว้ย ไอ้ยทุกคนหยุดก่อน เหมือนผีจะมีจริงนะเนี่ย เออฉันก็บอกอยู่ เฮ้ย เหมือนฉันเห็นอะไรสักอย่างบอกแต่บอกลองชี้ไฟฉายไปดิ แล้วทำไมฉันเปิดแค่อันเดียวเดี๋ยว อ้าวเว้ย กำลังมันเลย เออเปิดด้วยก็ได้ เออเปิดด้วย เออจะก็โกงเหมือนกันนะ จึ๊บ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นผีนะครับ นายไม่กลัวเหรอ ใช่ครับ แล้วนี่คือพวกซอมบี้ที่ฉันจ้างมาเอาสมองให้มัน เฮ้ย แล้วผมจะส่องข้างๆนะครับ โอ้ย เห็นแต่คุณเนี่ยออกไปหน่อย โอ้ my god ซอมบี้ แกเดือกเราไปกันเลย แกไปก่อนเลยไอ้ลูกน้องอ้า เอ้ยเย้ยมันกัดเราด้วยเว้ย ไม่เป็นไรฉันเอาปืนมาด้วย โอ้โห ทุกเหตุการณ์เลยปะเนี่ย นี่ไงหลับปืน โอ้โห จิจิปุ้มอ้า โว้ย ไม่คิดเลยนะ มันจะเอาปืนมันด้วย เอา แกเอาปืนมาด้วยเหรอ โอ้ย ชักกระสุนก่อน ชักกระสุนแล้วก็เล็งไปที่หัวแล้วก็ วิว อ้า โอ้ย บังอาจ เอ้ย โคตรแหลกเลยเว้ย โอเค ผมขออนุญาตย้ายมันก่อน Oh my god, thank you so much. อะจืบ ยิงมันอีกทีเลย ได้เลย อ้าวเว้ย ฉันยิงพลาดอีกแล้ว <laughs> ฉันจะเข้าไปหาแก โอ้ย อย่านะเว้ย อ้าว นายคือเจสันเหรอ ใช่ เอ้ย มันยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ย แกตายไปซะ สวก เออฮือ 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 อีก ยังไม่ตายอีก โอ้ มันโดนตูเฉยเลย อีกนัดละกัน โอ้ มา เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่าง ไอ้ลูกน้องทรพีเอ้ย แกไม่ได้เรื่อง แกได้เลยไม่ได้เรื่อง อ้าว ยิงพลาด อย่างนี้ก็หวานหมู หวานหมู ตาย โอ๊ย กระดูกฉัน โอ๊ย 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 เออ โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย ดีนะ ฉันมียาฮิวอะ เฮ้ย จึ๊บ เรียบร้อยละ แต่ทำไม ฮะ จึ๊บ เฮ้ย เราไปต่อกันเถอะ โอเคครับ ว้าว บอกแตงโมโคตรเก่งเลย ฉันนำเอง แล้วปืนนายอะ เอาเว้ย ฉันเผลอทิ้งแล้วอะ เฮ้ย ทิ้งทำไมอะ ศพมันนี่เนี่ย เอ้ย อย่ามาเบียดฉันสิ โอ้ แล้วนี่คือวิธีการ วิธี อ้า ฮือ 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 โอ้ย ฉีกก่อน ฉีกก่อน เราต้องขึ้นไปบนภูเขาสูงอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย พวกเราพักก่อนไหมอ่ะ เฮ้ ไปเจ็บ เราต้องก่อกองไฟด้วย อย่างน้อยแล้วก็มีแสงไฟในตอนนี้นะ ใช่ เอ้ย ใช่ แสงไฟสีส้มโคตรสว่างเลย แล้วตอนนี้ผมก็ได้ฉีดยากันไฟให้ทั่วคุณด้วย โอ้ ขอบคุณ ไหนลองสิ ว้าว ไม่เป็นไรจริงด้วย ปกติเราต้องโดนไฟไหม้ไปแล้วนะเนี่ย ใช่ครับ ไปจัมป์สแกร์มาดีกว่า อย่างแรกแล้วก็ต้อง <laughs> ตาม เจิบ แล้วก็ เฮ้ โอ้ย ใครวะ เอ้ย โอ้ย คุณทำทำไม เฮ้ย อย่าใช้มันนะเพื่อน ใช่ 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 อย่าใช้มันนะ เฮ้ย นี่แน่ ไม่พ้นซ้ำ ตายจริงแล้วตู ไม่ดี เอาเว้ย คุณแอลล็อกกระบองเพชร งั้นใช้ทักษะย้อนเวลา อึดจึบ ย้อนเวลากำลังจะเกิดขึ้น อะจึบ โอ้ย อะปึ๊บ อ้าวเว้ย อ้าวเว้ย ใครวะเนี่ย เฮ้อ โอ้ย โฆษณาเยอะ อะ ตัวฉันเกิดมาจากไหนเยอะแยะวะ เจ็บ อย่างน้อยแล้วก็มีผู้รอดชีวิตเยอะขึ้นแล้ว โอเค ไม่ต้องสนใจ ขี้ อ้า <laughs> ตูโดดอีกแล้ว โถ่เอ้ย แกดีออนจริงๆ เลย เจิบ เจิบ เอาเว้ย เกือบตายแล้วไงตู โอ้โห แล้วเราจะทำไงต่อเนี่ย ก็ต้องรอตอนนี้สิ ณ ตอนตี 5:20 ใกล้เช้าแล้วอีกนิดเดียว ใช่ ต้อง 7 โมง เพราะ 6 โมงมันยังมืดอยู่นิดนึง เอาเฮ้ย ไฟกำลังจะดับ เอาถัง เอาอันนี้มาจึบ ชืบ ชืบ ช่วยเติมเต็มไฟได้พอดีเลยอยู่ สวัสดีครับ ผมคือครูคิด มาได้ไงวะเนี่ย ใช่ครับ เจ๊บ ตูตุยอีกแล้ว กระเด็นโคตรไกลเลยตู ตูเป็นแค่ตัวประกอบ เอ๊ะ ตุย โอ้ไม่นะ กระบองเพชร ลบสักทีสิวะ เออ งั้นแหละ ตื้อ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  ผมรู้สึกว่าตัวคุณมันไหม้ๆ ไงก็ไม่รู้ โอ้ อ้าว เออ ตูรอได้ได้ กดครูจีอยู่ไหน เออ อะ แล้วหน้าฉันเลือดออกได้ไงวะ ปุ๋ม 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 ฮะ แกบังอาจทำฉันเด็ แกต้องตุย แกนั่นแหละตุยครับ เออ เจ็บ แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรสักอย่าง ปักแตงโมหลบไป เอาไม่นะ ไม่นะ เออ ตุยเลย สั่นคืนโดนไฟเผาไปซะ ด้วยครูจีไอ เอาลืมไปมันฉีดอันนั้นนี่หว่า งั้นคุณจะตุยเย่ไปซะ เออ ตูจะมาคลิปปิ้น เออ ตาย เหลือแต่คุณแล้ว คุณขพุย นี่นี่ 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 อ้าวเฮ้ย คุณประมาทพลังของผมมากเกินไป โอ้ย ด้วยครูจีไอของผม ผมชนะคุณแน่นอน อาฮะ คุณแน่ใจเหรอ ผมสวนกลับทีเดียวคุณตุยเย่แน่ ไม่เชื่อดูนี่ เออ เออ แค่นี้ก็จบเรื่อง อ้าว ผมเป็นคนผู้เรียน แล้วตัวอะไรวะน่ะ ฉันคือจอห์นโด แกมานี่ โอ้ เดี๋ยว พลังของแกไม่มีประโยชน์ต่อตัวฉัน เพราะฉันจะลบพลังแกไงล่ะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เน็ก ไม่เน็ก อย่าเพิ่งเน็ก อย่าเพิ่งเน็ก โอ้โห ฮูฮู โอ้ย โอ้โห โห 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 โหย ว้า Time die ฟรีไล หรือแปลเป็นไทย คราวหน้าลองสองชีวิตสิ ไม่สิ สามชีวิต คราวหน้าลองสามชีวิตสิ อะ เฮือดขาดครึ่งเลยเตอ เออ เออ คือ อ้าวเว้ย แล้วมันค้างที่นิ้วได้อะไร อ๋อ เฮ้ย ตีนมันหลุดออกมา อุ๊ย อี เออ ผมตุยแล้วครับ โอ้ย ซ้ำด้วย เออ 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 อะฮือ ฮือ เออ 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 คือจะบอกอะไรนะ บักข้าวโพดเนี่ยมันแพ้ทางจอห์นดี เพราะมันมีพลังพิเศษไง นี่ไม่ได้เล่น Forsaken นะเนี่ย อ่ะ รู้สึกมันมีอะไรแปลกๆ ตื้อ ปิ๊กปิ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บ อ้าวเว้ย ปิกะปี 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 อ้าวเว้ย ขี้เปกละ ปิกะปี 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 ปิก ขอให้มีความสุขในล่วงหน้านะครับ ชี